ถือกระคักลังหนึ่ง เห็นดุบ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 อยู่นี่
มาแล้วครับ ปลาข่อและปลาเข็งกับบ่ฮู้กัน หรือเป็นปลาซิวกับบ่ฮู้กันครับ <laughs> โอ้เปิดออกมาแล้วครับ รุ่นแล้วครับ โอ้ ปลาข่อครับปลาข่อ ปลาข่อน้อย โอ้ เหลืองมาโอ้ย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 
นี่หวานด้วยหวานหวานอยู่ครับหวานอยู่ หวานอยู่
แต่หลังเดียว
ปิดเครื่องได้แล้วพอได้แล้วโชว์ได้แล้วเนี่ย ได้อยู่เว้ยหมาแต่สาวเว้ยเว้ยนี่ นี่หลังนี่ก็ถือแน่นอนครับเห็นยุบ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 เนาะ นี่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  โอ้แน่นอนปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะโอ้เดี๋ยวโทรศัพท์ตกเอ้ยเห็นแล้วเห็นคางเลย ปลาช่อนด้วยปลาช่อนด้วย ลุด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  เอ้สามตัวแล้วเว้ย สามตัวแล้ววันนี้ แต่สามตัวเว้ยใหญ่เติบเว้ย เอาละ ต้มปลาข่อใหญ่ครับสดๆนะครับกำลังเดือดๆเลยครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกัน มากินข้าวนำกันเด้อ